หรือว่านี่อาจจะเป็นขุมทรัพย์ใหม่ของพลังงานไทยก็ได้นะครับน้ำมันบวกก๊าซมูลค่ากว่า ห้า ล้านล้าน บนพื้นที่ซ้อนทับของไทยกัมพูชาครับถ้าได้มาจริงๆนี่นะฮะจะทำให้ค่าไฟเนี่ยราคาถูกลงอย่างแน่นอนอาจจะทำให้ไทยกลับสู่ยุคโชติช่วงชัชวาลก็ได้เป็นยังไงเล่าให้ฟังครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
การลงทุนแบบภาพใหญ่เนี่ยเป็นการลงทุนที่เข้าใจง่ายและก็มีรูปแบบตายตัวนะครับ เพื่อนๆสามารถคาดการณ์วิกฤตได้ล่วงหน้านะครับ รวมถึงรู้ว่าอะไรมีความเสี่ยงและอะไรกำลังเป็นขาขึ้น ดังนั้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางในการลงทุนอีก หก เดือนข้างหน้าอีก สาม ปีข้างหน้าว่าอะไรกำลังจะมาเนี่ยสามารถกดติดตามได้ที่ห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องเศรษฐกิจการลงทุนไปด้วยกันครับใครชอบคอนเทนต์แนวนี้เนี่ยกดไลค์กดติดตามเอาไว้หรือว่าอยากจะสนับสนุนที่ผ่านการเป็นสมาชิกกดจอยข้างล่างได้เช่นเดียวกันนะครับในคลิปชวนคุยเรื่องของอาจจะเป็น S curve ใหม่ของเมืองไทยก็ได้นะครับต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นะครับประเทศไทยของเราเนี่ยเติบโตอย่างก้าวกระโดดนะมีคนเขาคาดการณ์ว่าเราจะเป็นเสือตัวที่ห้านะครับทั้งเรื่องของพลังงานทั้งเรื่องของการเงินครับไทยเราเนี่ยก็มี S curve สำคัญหลายๆอย่างเช่นหนึ่งครับการท่องเที่ยวและ Amazing Thailand นักท่องเที่ยวเติบโตอย่างกระจุกกระชาดนะครับถึงสี่สิบล้านคนต่อปีอีกอันนึงที่แบบว่าเป็นจุดเร่งเหมือนกันก็คือตัวก๊าซธรรมชาตินะครับบนพื้นที่อ่าวไทยครับย้อนกลับไปเมื่อประมาณสามสิบปีที่แล้วเนี่ยนะครับนี่คือจุดเปลี่ยนของพลังงานไทยเลยนะฮะทำให้ไทยสามารถพึ่งพาตัวเองด้านพลังงานได้มากขึ้นนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับหากเราเนี่ยนะครับได้มองย้อนกลับไปในประเทศอื่นๆเช่นแถบอาหรับนะครับซาอุดิอาระเบีย ยู เอ อี อะไรแบบนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ประเทศพวกเขาก็ไม่ได้ร่ำรวยอะไรมากนะครับแต่ว่าพอเจอก๊าซธรรมชาติเจอน้ำมันเนี่ยโอ้โหก็รวยแบบก้าวกระโดดเลยก็เรียกว่าถ้าไทยเราเจอแบบนี้เนี่ยหลายๆแห่งนะครับทำให้ไทยเราอาจจะเป็นมหาอำนาจในอนาคตก็ได้ครับแต่พลังงานเนี่ยใช้แล้วก็มีวันหมดไปนะครับก็จำเป็นต้องไปหาพลังงานใหม่ๆเพิ่มขึ้นซึ่งอ่าวไทยก็คาดการณ์ว่าจะประมาณยี่สิบปีก็หมดครับแต่ต้องยอมรับนะครับพื้นที่ในอ่าวไทยเนี่ยมันเป็นพื้นที่ทางทะเลครับอาจจะมีพื้นที่ที่เป็นซ้อนทับนะครับกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยนะหนึ่งในนั้นก็คือพื้นที่ โอ ซี เอ นะครับไทยกัมพูชานะครับซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไทยเราเนี่ยกับทางกัมพูชาเนี่ยเคลมนะแล้วก็เป็นพื้นที่ที่ซ้อนทับกันครับก็คือกัมพูชาเนี่ยก็เคลมว่านี่ของของเขานะครับไทยก็เคลมว่านี่คือของเราครับเกิดเป็นข้อพิพาทเกิดขึ้นนะครับไม่รู้เป็นของใครเป็นของใครรวมถึงจะขุดสำรวจพลังงานในโซนนี้เนี่ยก็ทำไม่ได้อีกด้วยครับต้องบอกว่าไทยของเราเนี่ยครับนำเข้าพลังงานจากข้างนอกค่อนข้างเยอะเลยทั้งเรื่องของน้ำมันนะครับแล้วแก๊สธรรมชาติที่เป็นของเหลวนะหรือว่า แอล เอ็น จี ครับนำเข้าสูงถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและถ้าเกิดเหตุการณ์ราคาพลังงานทั่วโลกเนี่ยเติบโตสูงขึ้นแพงขึ้นเนี่ยนะฮะไทยเราเนี่ยก็จะเจ็บอ่วมไปด้วยครับจะสังเกตได้นะครับว่าถ้าราคาพลังงานแพงเนี่ยค่าไฟเราก็จะแพงขึ้นไปด้วยนะเพราะว่าเราใช้ก๊าซธรรมชาตินะครับในการผลิตไฟฟ้านั่นเองครับลองเจาะลึกทีละตัวนะครับ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับคือตัวเลขของไทยนะที่ต้องพึ่งพาการนำเข้าน้ำมันดิบจากต่างประเทศครับเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นี่มันเยอะมากๆเลยนะครับส่วนก๊าซธรรมชาติเนี่ยต้องเรียกว่าไทยเราก็ผลิตได้ค่อนข้างเยอะนะครับ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนำเข้าจากต่างชาติครับซึ่งหากดูเรื่องของราคาเฉลี่ยของก๊าซธรรมชาติเนี่ยครับปรับตัวสูงขึ้นเกือบเท่าตัวเลยนะฮะพอราคาแก๊สแพงนี่นะครับราคาไฟฟ้าไทยเนี่ยก็เติบโตขึ้นมากๆด้วยนะครับหากดูเรื่องของกราฟครับว่า ไฟฟ้าไทยมาจากไหนเนี่ยส่วนใหญ่นะครับมาจากการใช้ก๊าซธรรมชาติในการผลิตครับสูงมากๆอันดับหนึ่งเลยนะครับทิ้งอันดับสองอันดับสามอย่างกระจุยกระจายครับทำให้ค่าไฟของเราเนี่ยครับเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านในอาเซียนเนี่ยนะอยู่ในอันดับสี่นะครับเป็นรองจากสิงคโปร์ฟิลิปปินส์และกัมพูชาครับพูดตรงๆก็คือยังค่อนข้างสูงนะครับเมื่อเทียบกับเพื่อนๆครับประเด็นค่าไฟต้องยอมรับว่าเป็นประเด็นที่สำคัญนะครับในฝั่งของค่าครองชีพของประชาชนครับตอนนี้เนี่ยกฟผ.นะลดค่าไฟลงเหลือ สามจุดเก้าเก้า บาทครับแต่ว่ามันต้องใช้เงินอุดหนุนนะฮะและการแก้แบบว่าการอุดหนุนเนี่ยมันก็ไม่ได้ยั่งยืนอะไรนะครับมันควรจะต้องไปแก้ปัญหาจากต้นตอต้นเหตุซะมากกว่านะครับก็คือโครงสร้างระบบไฟฟ้ารองให้รัฐบาลเนี่ยครับเร่งจัดหาพลังงานที่มีต้นทุนต่ำแทนที่การนำเข้านั่นเองเพราะว่าค่าไฟเป็นเป็นต้นทุนของทุกอุตสาหกรรมนะครับไม่ใช่แค่ค่าครองชีพอย่างเดียวแต่ว่าสินค้าก็จะแพงขึ้นด้วยทำให้เนี่ยมีการจับตานะครับตรงพื้นที่ซ้อนทับนะระหว่างทางกัมพูชาแล้วก็ทางไทยตรงบริเวณอ่าวไทยครับต้องบอกประเด็นนี้นะครับมีความยืดเยื้อกันมากว่า ห้าสิบ ปีเลยทีเดียวนะครับในอดีตเนี่ยกัมพูชาเนี่ยครับประกาศเขตไหล่ทวีปนะครับในอ่าวไทยเมื่อปี สองห้าหนึ่งห้า ครับก่อนที่ไทยจะมาประกาศในปี สองห้าหนึ่งหก ซึ่งต่างฝ่ายเนี่ยก็ต่างอ้างสิทธิ์นะครับขีดเส้นล้ำเข้ามาในพื้นที่ของอีกฝั่งหนึ่งครับทำให้เกิดพื้นที่ซ้อนทับกันอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรคือเยอะมากๆนะครับ สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรเลยฮะใหญ่กว่าจังหวัดของเราเนี่ยหลายจังหวัดรวมกันอีกครับหากดูจากแผนที่จะเห็นว่ามีเส้นสองสีนะครับเส้นสีแดงเนี่ยก็คือทางกัมพูชาเนี่ยทำการเคลมครับโดยลากจากพื้นที่ที่เป็นที่ดินของเขาเนี่ยลากมาตรงดิ่งเลยนะครับส่วนไทยเนี่ยเราเคลมในฝั่งของพื้นที่ของเราแล้วก็ป้านออกมาตรงนี้ครับพื้นที่ สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรตรงนี้นี่ครับพอมีข้อพิพาทขึ้นปุ๊บเนี่ยส่งผลทำให้การออกสิทธิสัมปทานเนี่ยของไทยกัมพูชาเนี่ยก็ทำกันไม่ได้ก็เลยไม่มีการสำรวจในโซนนี้เลยนะครับแล้วพื้นที่ค่อนข้างใหญ่มากๆครับทำให้ทางรัฐบาลทั้งสองชาติเนี่ยทำการเร่งหาทางออกนะครับจะจะหาข้อยุติในพื้นที่ซ้อนทับครับซึ่งมีแนวคิดนะครับที่เปลี่ยนแปลงความขัดแย้งในอดีตเนี่ยให้กลายเป็นโอกาสนั่นเองต้องบอกก่อนนะว่าในปี สองห้าหกห้า เนี่ยไทยเรานะนำเข้าก๊าซธรรมชาติส่วนต่างนะครับที่เราผลิตไม่ได้เนี่ยกว่า ห้าจุดเก้า แสนล้านบาทเลยครับก็คือนำเข้ามันแพงกว่าผลิตในประเทศนั่นเองส่วนต่าง ห้าจุดเก้า แสนล้านมันเยอะนะครับถ้าเราผลิตเองได้มากขึ้นเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นของเราก็ได้ซึ่งจริงๆพื้นที่ซ้อนทับเนี่ยนะครับมันก็ลุกลามไปยังถึงตัวเกาะกูดของไทยเราด้วยนะครับเห็นภาพว่าเส้นสีดำเนี่ยมันตัดตรงเกาะกูดทางครับไปครึ่งหนึ่งครับซึ่งแต่เดิมเนี่ยนะครับก่อนหน้ารัฐบาลชุดนี้เนี่ยก็มีทางพลเอกประวิตรนะครับวงษ์สุวรรณเป็นคณะกรรมการร่วมนะครับของไทยกัมพูชาฝ่ายไทยครับแต่พอรัฐบาลใหม่เข้ามาเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะฮะเอาจริงต้องยอมรับนะครับว่าการขุดเจาะหาก๊าซธรรมชาติในพื้นที่ซ้อนทับเนี่ยไม่ใช่เรื่องแรกนะครับก่อนนี้ไทยเองก็มีความร่วมมือกับทางมาเลเซียเช่นเดียวกันคือพื้นที่เล็กๆนะครับบริเวณปลายด้ามขวานของไทยเนี่ยนะครับกับแถวของมาเลเซียนะที่ไทยเราก็ต่างเคลมมาเลเซียก็ต่างเคลมนะครับแต่ว่ามันก็มีทางออกร่วมกันก็คือมาแบ่งกันคนละครึ่งนะครับเป็นหุ้นส่วนกันคนละครึ่งครับซึ่งตรงนี้ทางครม.เคาะงบไปกว่า ห้าจุดสามเจ็ด ล้านเหรียญเลยทีเดียวแต่ก็ต้องบอกว่ามันคุ้มนะครับแทนที่จะปล่อยให้ตรงนี้เนี่ยเป็นพื้นที่ซ้อนทับแล้วก็ไม่ได้มีใครใช้ประโยชน์ได้เลยเนี่ยแต่กลับเข้ามาทำร่วมกันนะครับการตั้งกรรมการข้อตกลงร่วมกันแบ่งตังกันก็ happy ดีครับซึ่งตีมูลค่าตรงพื้นที่ซ้อนทับของนี้ของทางไทยและกัมพูชาเนี่ยอยู่ที่ ห้า ล้านล้านบาทเลยทีเดียวปัจจุบันนะครับทางกัมพูชาเองเขาก็พร้อมที่จะมาพูดมาคุยกันนะเพราะถ้าหากล่าช้าไปเนี่ยทั้งสองประเทศก็จะเสียประโยชน์ทั้งคู่นะครับเพราะว่ากว่าจะขุดเจาะแล้วก็กว่าจะใช้งานได้จริงๆนั้นใช้เวลาทำโครงการเนี่ยไม่ต่ำกว่า แปด ปีเลยทีเดียวไม่ใช่แบบตกลงวันนี้ปุ๊บพรุ่งนี้ได้เลยมันต้องต้องสร้างถึง แปด ปีครับซึ่งถ้าพูดนะครับในฝั่งของความสัมพันธ์เนี่ยใน รัฐบาลเพื่อไทยนะครับก็ต้องยอมรับว่ามีความสัมพันธ์อันดีกับทางกัมพูชาครับยกตัวอย่างเช่นทางอดีตนายกทักษิณนี่นะครับกับทางคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยก็ได้โผล่ร่วมงานวันเกิดของคุณฮุนเซนด้วยนะซึ่งจัดที่กัมพูชาเลยนะครับและถึงแม้ว่าในอนาคตของไทยเราเนี่ยครับจะไปกระตุ้นในฝั่งของรถยนต์ อี วี นะครับแต่ว่าก๊าซธรรมชาติเองก็สำคัญเช่นเดียวกันอย่างที่บอกไปครับว่าไฟฟ้าไทยเนี่ยนะครับมาจากก๊าซธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะถ้าเรามีต้นของก๊าซราคาถูกที่มากขึ้นนี่ครับไฟฟ้าเราก็จะเข้มแข็งมากขึ้นด้วย แล้วที่บอกไปนะครับไทยของเราเนี่ยเคยทำโครงการลุล่วงความร่วมมือกับทางมาเลเซียมาแล้วนะครับตรงนี้ฮะจะเห็นภาพว่าถ้ามันได้ตรงข้างบนอีกเนี่ยโอ้โหก็จะเป็นเงินที่มหาศาลเลยนะครับก็ไม่แน่นะครับความหวังที่ค่าไฟของเราราคาถูกเนี่ยอาจจะเป็นจริงในไม่ช้าแล้วแต่ว่า แปด ปีนะครับกว่าจะสร้างโครงสร้างพวกนี้เสร็จครับแต่หากมองจริงๆครับพื้นที่ถึง สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลเมตรเนี่ยใหญ่กว่าตรงพื้นที่ที่ไทยทำกับมาเลเซียถึงสี่เท่าเลยนะครับถ้าคิดแบบง่ายๆคือถ้าขุดเจาะได้มากกว่าสี่เท่าเนี่ยคือสุดยอดเลยฮะก็รู้นะว่าพื้นที่นี้อาจจะเป็น S-curve ใหม่ของไทยได้เช่นเดียวกันนะครับความมั่นคงด้านพลังงานมาค่าไฟราคาถูกการแข่งขันก็เกิดขึ้นอาจจะดึงให้คนเนี่ยมาตั้งโรงงานที่ไทยเราเนี่ยได้มากขึ้นด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property Live นะครับและขอเวลาหนึ่งวินาทีนะกดติดตามช่องนี้ถึงหนึ่งล้านซับไปเลยครับสำหรับตามที่ฟังเขารู้ข้อมูลเชิงลึกนะครับผมมีห้องเรียนวงในที่จะรวบรวมคอนเทนต์ที่เป็นพรีเมียมนะครับเกี่ยวกับการลงทุนเกี่ยวกับการซื้อพวกตลาดทุนนะครับอย่างเช่นหุ้นคริปโตเคอเรนซีทองคำก็กดสมัครกดจอดแยกข้างล่างนี้นะนักลงทุนห้ามพลาดครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบนะสุดท้ายที่นั้นกว่าก็เลยก่อนเจอคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
การลงทุนที่ดีที่สุดอาจจะไม่ใช่การลงทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงที่สุดนะครับ แต่เป็นการลงทุนที่คุณสามารถที่จะคาดการณ์ในอนาคตได้ และทำให้คุณนอนหลับได้มากที่สุด เศรษฐกิจมหภาคนั้นเป็นนกลไกที่เคลื่อนตัวช้านะครับ และก็คาดการณ์ได้ คุณจะรู้ได้เลยว่าอีก หก เดือนข้างหน้า อีก สาม ปีข้างหน้า อะไรกำลังจะมา อะไรกำลังจะมีความเสี่ยง มีกองทุนมากมายนะครับที่ทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะวางเงินได้อย่างปลอดภัย ดังนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการแนวทางการลงทุนเนี่ยสามารถกดสมัครสมาชิกห้องเรียนวงในข้างล่างนี้ได้เลยครับ
I met you in the summer when you left it was cold.